ฝันว่าคลอดลูกสื่อถึงอะไร เป็นฝันดีหรือฝันร้าย มีเลขเด็ดเลขนำโชคอะไร ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวี มาพบกับคำทำนายฝันเกี่ยวกับการคลอดลูกคลอดบุตรกันนะครับ ถ้าฝันเห็นผู้หญิงมีครรภ์คนท้อง หรือว่าผู้หญิงกำลังคลอดบุตรอยู่ หรือฝันว่าตัวเองคลอดบุตรออกมานะครับคำทำนายฝันท่านบอกไว้ว่างานที่คิดไว้จะทำจะประสบผลสำเร็จ เพราะฉะนั้นใครที่มีวางแผนงานอะไรอยู่ สามารถที่จะลงมือทำเริ่มปฏิบัติงานได้เลยนะครับ เพราะมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ หรือว่าคนที่ทำมาค้าขายก็จะทำมาค้าขึ้นซื้อง่ายขายคล่อง เลขเด็ดเลขนำโชค กรณีฝันเกี่ยวกับการคลอดบุตรได้แก่ สามเก้า สี่หนึ่ง หกหก หนึ่งสี่แปด สามสามเก้า และ หกหกเก้า นะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ